สวัสดีจ้าพี่โยโคราชบ้านเองเด้อจ้า
สวัสดีค่ะน้องแก้มค่ะ
จ้าวันนี้พี่โยจะออกไปหาตกปลาเหมือนเดิมนะจ๊ะนี่ เดี๋ยวเติมน้ำมันรถกันนะจ๊ะนี่
ไปหาอย่างแต่ไปดื้อดื้อ
ไปจ้า นี่มีน้องแก้มน้องเนน แล้วก็น้องเติร์ดสมาชิกเหมือนเดิมด้วยจ้ะนี่ เดี๋ยวพี่โยจะให้ดูบรรยากาศ ทางในหมู่บ้านของพี่โยจะไปหาปลาหาตกปลานะจ๊ะ
ใครได้
จะเป็นบรรยากาศภายในหมู่บ้านของพี่โยด้วยจ้ะ เป็นทางที่จะไป หาตกปลาตกอะไรนะจ๊ะนี่
แล้วก็
นี่ก็เป็นช่วงเช้าอยู่ด้วยจ้ะ8 โมงเช้าแต่ว่าแดดก็เริ่มแรงแล้วจ้ะ
เราตัดติดมือได้ ต้องอย่างแรก โอ้ ไหนอ่ะ
ตากปลาไป ปลาอะไรยังไม่ได้ทอดเลยใช่ไหม
พี่นี่เอง ใช่
นี่ก็เป็นโรงเรียนของน้องแก้มด้วยจ้ะนี่
แกเขาตั้งแต่ค่ะ แกดูตั้งแต่หนู ตั้งแต่หนูแต่
ที่พี่โยไปโต๊ะนี่เป็นลำจักรลาดลำจักรลาดภายในหมู่บ้านนะจ๊ะ โตก็ขยับแล้วขยับอีกไม่
ไป
เตอหมดเลย ต้องได้เปลี่ยนสเตอร์หลุดนะจ๊ะ
ดูดิน่ากลัว
จากตอนนั้นร้านทิ้งไปให้เปลี่ยนจะต้องเปลี่ยนแบบไหนทำไมไม่เห็นคนเลยนี่ จะนี่ก็เป็นลำจักรลาดที่แบบโยเคยมาหางมหอยมาหลายด้านนอกจากนี้แต่ก็เลย อันนี้เป็นที่ตกปลานี่ลอยน้ำมาอย่างหลายเลยจ้ะ
โอ้โหทางอย่างลูกลากหน้าแก ดูดิทางก็
อ่า
มาหนูอยากรู้ดิ โอ้ยเก็บลูกหนักเลย จับ
นี่ก็เป็นกลุ่มที่มาหาตกปลาเหมือนกันนะจ๊ะ
วันเดิม
น่าจะมานอนเป่าเลยนะจ๊ะ
มาหนู ว้า ก็ตกก็ตกเดินมา โอ้ยโทรหา
บรรยากาศที่ตกปลานะจ๊ะนี่
มีอะไร
วันนี้ก็มาลุ่นมา <laughs> มาลุ่นมาเป็นกำลังใจให้พี่โยนะจ๊ะว่าจะมาหรือไม่มานะจ๊ะ
มาหาพี่ทำไม มาหา ให้พี่ ของแน่น่ะ เรื่องอะไร หรือยาดูด แป๊บซี่ ก็ซื้อแป๊บซี่
ตอนนี้น้ำก็กำลังเยอะนะจ๊ะนี่เต็มลำจักราดเลยจ้ะนี่
แกได้ เอา
เดี๋ยวสายๆคนก็เริ่มมาเลยจ้ะ
อ๋อเอาไปให้เลยนะแค่นี้แหละ
โอ้
เอาแล้ว
โอ้มาแต่เช้าเลยเนาะ
มาส่งแฟนแต่เช้าเลยนี่นะ
อย่างหนักเลย เรา
ขับไปเรื่อยๆนะจ๊ะนี่ จะ เป็นที่ที่ว่าพ่อน้องแก้มจองเอาไว้ทำเอาไว้นะจ๊ะนี่
เนี่ยสองเดินเลย พ่อขับรถเรา โห เรื่องนี้ตลกจังเลย
โยก็พามาดูมาชมบรรยากาศทางที่จะไปหาตกปลาก่อนตั้งแต่ช่วงเช้า
โอ้โอ้ย
น้ำก็ยังไหลอยู่เลยจ้ะนี่ ไหลออกมาจากทุ่งนานะจ๊ะนี่ เขา โอ้ไม่มีใครมาหาหยกยอเลยเนาะ
ตกปลาด้วย
น้องแก้มก็สนุกสนานอยู่เลยเด้อจ้ะนี่ เติร์ดนั่งดีๆนะลูกทำไมไปนั่งอย่างนั้นล่ะ
น้ำสอบหนังคุณหนัง
แล้วจะหงายหลังตกนั่นแหละ
ตกเราไปเก็บคืนนะ
ไปเดินเอา คุยจะตูด
โอ้จ้ะ พ่อน้องแก้มก็จอดรถ รอมาทำใบรออะไรด้วยจ้ะ จ้านี่ก็ถึงจุดหมายปลายทางแล้ว
เดินเองเล่นกัน
โอ้แต่ทำไมยวบยวบยวบหลายคันเท่าแล้วนะ
อะไรโช
<laughs> ถึงแล้วจ้ะ ไป
นี่ก่อน
มาจ้ะมาถึงก็ได้หมาเลยดิจ้ะนี่
เรื่องแล้ว เห็นดูนี่มันดูนี่ก่อน ไปโฉกมาปุ๊บฝาขิงเลย
โอ้สองคันเลยเด้นี่น้องแก้ม โอ้พี่โยมาถึงก็
แก้มคันของหนู
จ๋า
นี่
เป็นไรจ๊ะ
ปลาติดหรอก
จ้า
โอ้ โอ้
โอ้
มาถึงปุ๊บก็มาเลยจ้ะนี่ ปลาหลังคนอีกแล้วจ้ะนี่
ไปชุบในปลาตัวใหญ่กู
เอ อ จ้ะ มาเลยจ้ะนี่มาถึง โอ้ โอ้พันเลย น้องแก้มก็ได้ด้วยจ้ะนะ
ไม่มีรับแล้วตีไปเลย
ใช่โพส
โดนหัว
เดี๋ยวป่าโพสให้
ไปชมอุ้ยหนูไงหนูเป็นเด็กพอดี หนูได้ตัวเด็กไปชมได้ตัว
ก็ อันนี้โฟมหายแหละเน็ตโฟมหาย
ใหญ่
เป็นอะไรอีกแกฮัลโหลฮัลโหลอีกแก ใครจะมาเนี่ยจะนี่ระบางป่าก็หลานนี่
โอ้
โอ้ป่าหมาตัวใหญ่เลยนะจ๊ะนี่
แก้มสองตัว
โอ้นี่จ้ะ
ช่องตัวเล
วันนี้หมาตัวใหญ่จะเช้าด้วยจ้ะนี่
ย ไปโชคได้
มาถึงกับหมานี่กับหมา
ไปโชคได้สองไปโชคได้ตัวใหญ่สองรอบแล้วอ่ะ หนูได้แต่ตัวน้อยแต่หนูมีตัวใหญ่อยู่ตัวนึง พ่อ
เดี๋ยวป้าพูดให้ก็ได้ดอกเบี้ย
หนูได้สองตัว
อืมปลาทูเนี่ย
ปลาทูจ้าปลาทู เข่งละ5 บาทจ้า
ได้ไหมเอ้า
เดี๋ยวเบ็ดไปทางนู่นไปเลย
ได้ไหม
ได้ไหม
หนีปลายาวเฮ้อ
โอ้สองตัวอีกแหละ โอ้โต๊ะนั่นดิ
เอ้า
ทุกแรงโพด
ว้าว
ใจเถอะ ดึง
มีสองลูกเลย
ไอ้หลอกเลยจ้ะนี่ ดึงเสียบไปเองเลย
ไข่พญานาคหน่อยก็ไข่พญานาค
โอ้น้องแก้ม
อิจฉาเลยหนูได้แค่ตัวใหญ่ตัวเดียวเลย
เอ อมีตัวใหญ่ไหมเนี่ยของหนู
ได้แค่ตัวเดียว
ยังว่าทำไมยังจะไม่ทันได้หมุนเชือกเลยทำไมยัง อ่ะเอาแก้ม
แก้มรู้ดิ นะคะ
โอ้ท่านนี้ยัง <laughs> ท่านนี้ก็ยังไม่ได้บ้างอะไรเลยนะจ๊ะนี่
เบ็ดหนูมัน้ดีไงเบ็ดหนูมันดี
โอ โยกำลังหมุนหลอกให้มันตึงๆนะจ๊ะนี่
นี่มันด้วย
ตัวใหญ่แก
โอ้
โอ้เวทน้องแก้มหมาน
โอ้อย่าไปใกล้หลายอันนั้นเบ็ดน้อย
แกเบ็ดตัวใหญ่
<laughs>
เบ็ดหนูเอง
มันยืดเลยเด่น
เบ็ดหนูเอง
มันไม่ใช่เบ็ดทอง รุ่นนี้
ใส่หอยว่าไปไปนำที่ราชเลย ไปไป คุ้มนั่นคุ้มนี้ คือแต่เจ้าแหละน่าถูกใจ
อารมณ์ดีร้องเพลงด้วย
โอ้สองตัวแหละดึงดีๆแกมันชอบดึง
ไปเอาออกไปเถอะ เอาออกมา มันจะรุดเอาออกมา
โอ้เกมได้สองตัวบนบุญ เกมที่
โอ้ย
เยแดน
โยก็จะ
ไม่ได้เยแดน
เอาไม่ทันเลยเดี๋ยวฉัน
พ่อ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 ตัว
สองตัว
โอ้สองตัวอีกแล้วจ้ะนี่วันนี้ได้แต่ปลาทูได้จ้ะนี่
<laughs>
เมื่อกี้คันนี้เนี่ย
มาม่านี่วะเขาเรียกอาม่าจริงๆเธอถือมาม่า
ใช่เลย โอ้คันอีกน้องแก้ม
น้องแก้มคันหนูเอาอีกแล้ว
มาเฝ้าเบ็ดบ่ฮือจะก็ไปนั่งเรียนอะไร
ไม่
<laughs>
โอ้ปลาทูอีกแก โอ้วันนี้หมานปลาทูจ้ะนี่
เฮ้ยทำไมมันคือเนนแหะ
เอ้ย
ไม่ได้
<laughs> คือเน้นแบบไหนเนาะ
โอ้มันจะไหวมีแบบนี้
หันไปเบ็ดไปทางนู่นไปไหลไปทางประโชคนู่นน่ะเออ
นอไหน
<laughs>
โจแล้ว
เป็นปลาสลายด้วย
ได้ไหมเอ้าหนูว่าได้ไหม
ไม่ได้
ไม่ได้ ปลาทู
ปลาทู
แก้มทำไมชอบเอาปลาเขาจะยา ก็ตลาดปลาแบบไหน
บอกก็ไม่เชื่อเว้ย ไหนดูดู
ปลาทู
ปลาทู
ทูวิน ต้องหยุด
<laughs>
โอ้หมอน
โอ
โอ้
้
อุ้ยป้าโชคหนูอิจฉา
<laughs> เออแต่แกวิชาอีกแล้วจ้ะนี่
หนู ได้แค่ตัวเดียวอยู่เลย
พี่โยก็
ขอคนคน
ตกมาเรื่อยๆจ้ะนี่
อร่อย ขอจับปัง
โอ้ปลาทูอีกแล้วจ้ะนี่
ขึ้นมา ขึ้นมาขึ้นมา
ปลาหลังขุนกับปลาอะไรหางแดงนี่
ขึ้นมา ไม่โผล่
ยังเบ็ดก่อนนะจ๊ะนี่ อย่าหมดพร้อมกันเลย โอ้ อันนี้ตรงเป้าหมายด้วยจ้ะนี่
แก้มดูนี่สิ กินมั่ง แม่หนูกินมะนาวด้วย แม่ อยาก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 กิน
ปุ๊บ
อยากกินนึงหนูกินนึง
ให้เหยื่อจมก่อน นั่นแล้วก็มาหมุนให้ เส้นเอ็นมันตึงนะจ๊ะนี่
เออหนูเคยดูในหนังเร็วนี่หว่า
อ้าว คามืออีกแล้ว
กินเลยกัน
เอา <laughs> พี่โยจะปั๊บเชือกทำไมมัน ปลาเผลอกินเลยได้จ้ะนี่
จากที่ แกหนูลืมไป แล้วมะนาวหวานถึงอันนี้ถึง
โอ้ นี่ปลาหลังโคนนี่แหละจ้ะนี่
ไปกันเล ย
แก้ม
แกว่าไปย่างไหม
เอา
โอ้นี่น้องแก้มอยากจะไปย่างนะจ๊ะนี่
เออเอาปลาตัวนั้นไปไว้ไหน
ระวังหลุดขนาดนะลูก
นู่น ฮะ ปิ้งแล้ว ปิ้งยังไง
อ้าว
เอามาเอาหนู
จะตามเด้อ ได้ไหม
<laughs>
ได้ไหม
พอได้อยู่จ้ะ โยจะปั๊บเอ็นก่อนจ้ะนี่
ไอ้ตัวเองกินไง กินแล้วโอ้แก้มตาบอดที่เพิ่ง แก้มมันตายยังนั่นน่ะ แม่กินเลยเด้อ กินเลย กินเลยกินเลยกินเลยเลยปาก แม่ แม่
จ้ะเดี๋ยวเรามาลุ้นกันต่อนะจ๊ะ ไอ้สันคามือเลย เราจะมีปลาไม่ได้จ้ะนี่
นะ เร็ว ไปไปไป
ยังหมุนเชือกไม่เสร็จเลย
เอ๊ะมันใครถือนั่นไปล่ะ
เออ
โอ้ย
ไอ้นี่
ก็คือ ไปละยัง
<laughs> คันเบ็ดหยิกๆแต่ว่าทำไมเบาๆ มาลุ้นกันเลยจ้ะจะได้ปลาหรือไม่ได้ โอ้ได้อยู่จ้ะปลาทู
ปลาทูจ้าปลาทู
<laughs>
มันแน่กว่า เลย แต่เรื่องอยู่ โอ้มันก็ โอ้กลางไปเลย
ถึงเบียงไปด้วยจ้ะนี่ ลำยังไม่หมดเท่าไรเลย
โอ้ย โอ้ย
โอ้
รถสวยยับมือ
โยก็ยังพึ่งเวียงที่กี่นี่เลยจ้ะเนี่ยขั้นนี้นะกดไปที่กี่นี่เลยจ้ะนี่
รับอีก คนก็รู้แต่ไม่ คนก็รู้จะได้ คนก็ยัง
นี่โอ้ปลาขยง
บนหาเมื่อกี้
<laughs>
ปลากดน้อย
ปรากฏหน่อยอ้าวเดี๋ยวให้พ่อน้องแก้มพูดให้นะจ๊ะนี่
บอเซนดี
โอ้เบ็ดน้องแก้มนี่ได้แต่ปลาทู
ทูวิงวัน ห้องนับ
นั่นนักๆละหมุนยาก มาจ้ะนี่ จะได้ปลากลับบ้านไหมน้อนี่ร้านก็หิวเลยนะจ๊ะนี่ น้องแนนก็เลยย่าง ปลาให้หลานนะจ๊ะให้น้อง แก้มกับน้องเติร์ดนะจ๊ะนี่ โอ้นี่จ้ะ อาจารย์นี่ก็เดี๋ยวให้น้องแนนย่างปลาให้หลานก่อนนะจ๊ะนี่
เออ
คลิปนี้ก็จะเอาไว้แค่นี้ก่อนนะจ๊ะพี่โยก็ต้องขอขอบพระคุณ FC ทุกๆคนนะจ๊ะที่ช่วยกดติดตามกดไลค์กดแชร์แล้วก็เป็นกำลังใจให้กับพี่โยแล้วก็ครอบครัวนะจ๊ะ
ยังหวานอ่ะ
พี่โยรัก FC ทุกคนนะจ้า
หวาน
สวัสดีจ้า
ค่ะ
ดีจ้า
หวาน